สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเบนซ์เทพบอลนะครับในช่องเทพบอลกับพวกเราเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยก็ เสียดายอินเตอร์มากเมื่อวาน3คู่ที่น่าเชียร์ที่เบนซ์ทำคลิปให้ อินเตอร์อาร์เซนอลสูงฟามามิเขาเสียดายอินเตอร์มากอินเตอร์ครึ่งแรกนำทางเจนัวก่อนด้วยนะ2-0แต่ครึ่งหลังมาโดนเจนัวตีไข่แตก 2-1 ชนะได้ก็ตามจริงแต่ในโจทย์ที่ตัวเองเปิดมาไม่ข้ามกำแพงนะครับผมในหน้าช่องที่เบนให้ไป3คู่อาร์เซนอลมาตามนัดยำทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปถึง6-0อินเตอร์มิลานชนะเจนัว 2-1 ส่วนทางฟามาริเคาเบนให้มองเพดานสูงยกหยวนกันไปนะครับเสมอกับบาวินต้า 1-1 นะครับผม วันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับในหน้าช่องนะครับของเทพบอลนะครับก่อนที่จะมารับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับแต่ในครอบครัวของเรานะ สดชื่นนะครับผมชุดโครงการ3ชุดอัลบั้ม3 6 วันติดแล้วที่แตกมาแบบนี้วันนี้ผมจะทำสถิติต่อเป็น7วันติดสำหรับชุดโครงการ3ที่มันแตก วันนี้นะครับนำมาเสิร์ฟกันเหมือนเช่นเคยสำหรับ3คู่ที่น่าเชียร์นะครับก่อนที่จะมารับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนซ์เซ็นเตอร์ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราและก็ทีมงานกันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมากันอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่อยากได้แนวทางที่มัน exclusive กว่าในหน้าช่องกับในหน้ากล้องของเบนซ์นะครับเข้ากลุ่มครอบครัวเทพบอล VIP กับเราได้ที่ @bz911 นะครับอย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกหนึ่งช่องทางง่ายนิดเดียวไปดูที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะทิ้งช่องทางเข้ากลุ่ม VIP อยู่คลิกที่ลิงก์ไปดูผลงานในครอบครัว VIP เบนซ์ได้เลยนะครับไม่รอช้าวันนี้นะครับเบนซ์ขอหยิบยกมาพูดคุยก่อนทั้งหมด3คู่ด้วยกันชอบก็ตามกันมาไม่ชอบก็ขัดนะครับผมไม่ว่ากันนะครับคู่แรกวันนี้เบนซ์ขอมองที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่2ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอนัดแรกในบ้านลาซิโอเปิดบ้านชนะ บาเยิร์นมิวนิกมา1-0ถือว่าณเวลานี้ลาซิโอกุมความได้เปรียบอยู่นิดหนึ่งนะครับผมวันนี้บาเยิร์นได้เล่นในบ้านกับแฮนดิแคปที่ตัวเองเปิดมา ต้องบังคับนะครับชนะใน90นาทีให้ได้แล้วต้องทำ1ประตูขึ้นไปด้วยค่อยจะได้เฮเต็มๆด้วยผลงานของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงที่ผ่านมานัดล่าสุดนะครับเพิ่งเสมอกับไฟบวกมา2-2ผลงานก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ส่วนลาซิโอ2นัดล่าสุดคือโอ้โหเซอร์ไพรส์หนักมากนะครับ2นัดล่าสุดคือแพ้รวดมาทั้ง2นัดเลยเป็นการบุกไปแพ้ฟิออเรนติน่า2-1นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับเอซีมิลาน0-1ด้วยศักยภาพทีมวันนี้บอกได้คำเดียวว่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับกุมความได้เปรียบหรือเขาเรียกว่ามีศักยภาพทีมที่ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้ามองจากแฮนดิแคปมองในกระแสที่เปิดมาดูว่าวันนี้บาเยิร์นเปิดมาค่อนข้างที่จะแพง มีความกดดันในตัวเองถึงจะเล่นในรังเหย้าของตัวเองก็ตามเถอะ แต่เบนซ์มองว่าบาเยิร์นมิวนิกในช่วงนี้มีปัญหาภายในห้องแต่งตัว มีปัญหาในการวางระบบทีมของโทมัสทูเคิลรวมไปถึงนะครับผมเฮดโค้ชอย่างทูเคิลน่าจะมีปัญหากับนักเตะของบาเยิร์นนะครับเชื่อได้ว่าวันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดมารวมไปถึงกระแสไหลลาซิโอวันนี้ เชื่อว่าแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ลาซิโอถ้าจะแพ้จริงๆใน 90 นาทีเบนซ์มองว่าไม่เกิน 1 ประตู คู่แรกนะครับผมแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ลาซิโอกันได้เลย เป็นคู่แรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ลุยกันต่อในคู่ที่ 2 ก็ยังอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเช่นเคยรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 อีก 1 คู่ ระหว่างเลอัลโซซาดาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง คู่นี้เล่นในบ้านเลอัลโซซาดะนัดแรกในบ้านปารีสปารีสเปิดบ้านอัดเลอัลไปถึง 2-0 เชื่อได้ว่าถ้ามองถึงผลงานและฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก เจ้าบ้านอย่างทางเลอัลโซซาดะนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาดู drop ลงไปเยอะพอสมควร 6 เกมในบ้านตัวเองนะครับในร่างเหย้าของตัวเองยังไม่ชนะใครมาเลย แถมผลงานค่อนข้างที่จะโอ้โหบอกได้คำเดียวว่า drop ลงไปเยอะ แล้วไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแนวรุกไม่ว่าจะเป็นแนวรับ แล้ววันนี้มาเจอทีมอย่างปารีสซึ่งปารีสณเวลานี้ต้องบอกเลยครับว่าดุดันแบบไม่เกรงใจใครมาก ผลงาน 20 เกมหลังสุดรวมทุกรายการของปารีสแซงต์แชร์แมงยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ แล้ววันนี้ฟอร์มมันแตกต่างกันมาก ยังกับฟ้ายังกับเหว โอ้โห ผมมองว่าวันนี้เลอัลโซซาดะถึงจะได้เล่นในบ้านก็ตามทีเถอะ แต่มาเทียบกระแสเทียบศักยภาพเทียบตัวผู้เล่นต่อผู้เล่น ระหว่างเลอัลโซดากับปารีสมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก เพราะตัวความพร้อมของปารีสไม่ว่าจะเป็นคียานเอ็มบัปเป้ไม่ว่าจะเป็นอุดานเดมเบเล่นะครับมาดิเอลอูกาเต้เนี่ยพร้อมที่จะลงล่าตาข่ายทางเลอัลโซซาดามา ส่วนทางเลอัลโซซาดาตัวผู้เล่นก็มีตัวผู้เล่นเดิมๆที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนตัวความพร้อมไม่ว่าจะเป็นคูโบอันเดซิวารวมไปถึงมิเกลเมริโนเนี่ยก็พร้อม แต่ด้วยความพร้อมและด้วยผลงานที่เลอัลโซซาดาในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะ drop ลงค่อนข้างที่จะย่ำแย่ เชื่อว่าวันนี้ต้านปารีสไม่ได้ กับแฮนดิแคปที่เปิดมา เหมือไหนเหมือกัน เชื่อว่าปารีสเล่นด้วยความผ่อนคลาย เพราะตัวเองกุมความได้เปรียบมาตั้งแต่นัดแรกแล้ว คู่ที่ 2 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเบนแนะนำให้มองที่ปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน 90 นาที เลือกเชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยครับ ปิดท้ายในคู่ที่ 3 ใน 3 คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ เบนซ์ขอมองที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษคิกออฟเวลาตี 2:45 นาที ระหว่างแมวดำซันเดอร์แลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กันได้เลย ด้วย Head to Head ที่เจอกันเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ฝ่ายได้เปรียบเยอะแถมขี่ Head to Head ทางซันเดอร์แลนด์ด้วย แรกๆที่เจอกันในบ้านเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะ1-0 แถมผลงานของทั้ง 2 ทีมเหมือนผีเน่ากับโลงผุเลยก็ว่าได้ซันเดอร์แลนด์ 4 เกมหลังสุดนะครับ ยังไม่ชนะใครมาเลย แพ้ 4 เกมรวด นัดล่าสุดบุกไปแพ้นอริชซิตี้1-0 ส่วนผลงานจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ 4 เกมหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครมาเลย นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มา2-1 ด้วยกระแสหรือแฮนดิแคปที่เลสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดมา ขอแค่ชนะก็ได้เฮเต็มๆแล้ว เชื่อว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้จะคืนฟอร์มเก่งจะคืนร่างเทพของตัวเองได้ในครึ่งฤดูกาลแรก ยังไงมองว่าด้วยศักยภาพทีมด้วยกระแสที่เปิดมา รวมไปถึงนะครับ ผลงานเลสเตอร์อาจจะไม่ดีก็ตามจริง แต่ถ้ามาเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่ง ผลงานนัดต่อนัดเบนซ์ยังมองว่าระบบทีมเลสเตอร์ซิตี้นั้นดีกว่าทางซันเดอร์แลนด์อย่างแน่นอน คู่ที่ 3 เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอน นี่คือ 3 คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับ คู่แรกให้เชียร์ที่ลาซิโอ คู่ที่ 2 ให้เชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงและคู่ที่ 3 ให้เลือกเชียร์ที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ชอบจัดขัดสวนไม่ว่ากัน เข้าร่วมครอบครัวเบนเทพบอลนะครับผมไปดูที่ใต้คอมเมนต์หรือแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 ขอให้ดูบอลด้วยความสนุกนะครับ วันนี้จะเป็นวันของเราอีกหนึ่งวัน ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผม